สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเรื่องลึกเลขไม่ลับนะครับ และวันนี้เราก็ขอให้ทุกท่านเชิญพบกับช่วงข่าวด่วนเลขดัง ที่จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับหวยเด็ดเลขดัง แบบสดใหม่ชนิดที่ว่าปัจจุบันทันด่วนงวดต่องวดกันเลยทีเดียว และวันนี้ข่าวด่วนเกี่ยวกับหวยเด็ดๆเลขดังๆจะเป็นอะไร เชิญไปรับชมได้เลยครับ มาแล้วครับสำหรับเรื่องที่คอหวยหลายคนรอคอยสำหรับเลขเด็ดของเจ๊ฟองเบียร์เจ้าแม่นักใบ้หวยชื่อดัง อันดับต้นๆของเมืองไทยที่มักจะมีชาวหวยรอเลขเด็ดจากเธอเป็นประจำทุกๆงวด สำหรับวันนี้เลขเด็ดของเจ๊ฟองเบียร์ก็เข้ามาแล้วครับ เป็นเลขเด็ดประจำงวด 1 กันยายน พ.ศ. 2565 ที่กำลังจะถึงนี้ โดยก่อนหน้านี้เลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์งวดวันที่ 1 กันยายนปี 2565 นี้เคยมีหลุดออกมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยเลขที่หลุดมาในรอบที่แล้วนั้นจะเป็นเลขใบปลอม หรือก็คือเป็นเลขที่มาจากข่าวลือที่ไม่ได้มาจากการให้ของเจ๊ฟองเบียร์โดยตรงแต่ก็ยังทำให้คอหวยหลายคนให้ความสนใจ เพราะว่าบางงวดนั้นหวยใบปลอมของเจ๊ฟองเบียร์ก็ค่อนข้างจะตรงและแม่นยำทีเดียว แต่วันนี้เราจะนำเสนอเป็นเลขใบจริงของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ โดยมาจากการไลฟ์สดของเจ๊ฟองเบียร์ผ่านเพจ Facebook เจ๊ฟองเบียร์888 ซึ่งเป็นเพจหลักของจริงของเจ๊ฟองเบียร์เอง โดยเลขเด็ดใบจริงหวยรัฐบาลของเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้จะให้ไว้ตามนี้ครับ โดยเลขเด็ดเน้นหลักไปที่เลข 8 โดยให้เลข 3 ตัวคือเลข 2 7 8 และให้เลข 2 ตัวคือ 8 7 8 1 8 6 และ 80 และจากการวิเคราะห์ตัวเลขพร้อมกับการสังเกตแนวทางเลขเด็ดของเจ๊ฟองเบียร์นั้น ทั้งใบปลอมและใบจริง มีชุดเลขที่ตรงกันอยู่ 1 ชุดคือเลข 2 ตัว 8668 อีกด้วยสำหรับใครที่ติดตามเจ๊ฟองเบียร์และคอยเลขเด็ดในงวดนี้อยู่ สามารถนำแนวทางจากเลขชุดนี้ไปเลือกซื้อได้เลยครับสำหรับวันนี้รายการข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเติบโตต่อไป และเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวงการหวยที่เรารวบรวมมาให้ในครั้งหน้านะครับ